สบายดี สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสองฝั่งโขงสองฝั่งไทยลาวมื้อนี้มาพบกับไพลินอยู่ในช่องไพลินสาวลาวบ้านนามื้อนี้น้องเองกะสิพาทุกคนมาเฮ็ดเวียกเรือนเวียกซานเนาะค่อยค่ำยามแลงลงมาแล้วเราก็เลิกจากโรงเรียนมาแต่ละมื้อว่าน้องเฮ็ดหยังช่วยพ่อแม่ได้แหน่เนาะกะถ้าอีพ่ออีแม่มาจากไร่จากนาเราก็สิมานึ่งข้าวนึ่งน้ำแต่งอยู่ครัวกินกับเป็ดกับไก่ท่าเพิ่นเนาะในนามที่เราไปโรงเรียนมาทุกคนบ่เว้ายาวเราสิมาเริ่มดังไฟนึ่งข้าวกันเลยทุกคน เอาอันคอมันออกก่อนแล้วก็สิเก็บฟืนดังตามบ้านนอกบ้านนาเรานี่แหละเนาะทุกคนเนาะบ่ได้ดังเตาไฟแบบเตาแก๊สเนาะทุกคนเดี๋ยวหาแนวอ้อยก่อนไฟแล้วก็หาเอายางใส่เป็นยางตีนรถหรือว่าใส่หยังก็ได้ที่มันสามารถอ่อยไฟได้เนาะทุกคน นี่เอาไฟแช็กจูดใส่แบบนี้ถ้าให้มันติดแล้วเราก็สิเอาลงดังไฟนึ่งข้าวและเมนูมื้อนี้เราสิเป็นหยังก็ท่าติดตามเบิ่งนำกันเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดกับข้าวไปพร้อมหรือว่าเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินท่าอีพ่ออีแม่มาเพิ่นก็อยากกินข้าวเนาะทุกคนเอาแนวอ่อยใส่ก่อนไฟติดไว้เราก็ดังไฟแล้วแล้วเราก็สิเอานี่เนาะทุกคนเอามาถอกน้ำออกก่อนถอกแล้วเราก็สิตั้งใส่แล้วเราก็สิตักน้ำใส่ตักน้ำใส่ประมาณสองโอเนาะทุกคนเนาะสองโอพอดีเราสิถิ่มมันปะเมี้ยนแล้วเราก็สิไปหวดข้าวเนาะทุกคนไปไปหวดข้าวหลังจากที่เราตั้งหม้อเมี้ยนแล้วเราก็สิมาหวดข้าวเนาะทุกคนหวดข้าวคนอื่นสิเฮ็ดจั่งใดบ่รู้แต่ไพลินสิล้างให้ข้าวก่อนล้างหวดก่อนแล้วค่อยสิเอาข้าวมาซาวกาวกาวน้ำก่อนกาวเอาน้ำออกก่อนอันนี้ก็เป็นเวียกในแต่ละมื้อของน้องเองเนาะในแต่ละมื้อหลังจากที่เลิกโรงเรียนมาก็สิอยู่ประมาณนี้เดี๋ยวขออนุญาตเอาน้ำก่อน ก็สิหวดเข้า เอาแบบไวๆเลย หวดเข้าใส่ประมาณนี้ อ่ะ นี่ เราก็สิเอาไปใส่เนาะ ใส่แล้วเราก็สิไปเอาข้าวเหนียวมาจกใส่ข้าวเย็นนะทุกคน นี่ จกใส่เพื่อปกปาก คันว่าบ่มีเราก็คนเอาเนาะ แต่ทุกคนสิเฮ็ดแบบใด ไพลินก็บ่รู้คือกัน แต่น้องก็เฮ็ดแบบนี้เนาะทุกคน นี่ แล้วก็เอางวมปะเมียน จากนั้นก็ท่าให้มันขึ้นอวยเนาะ ท่าให้มันขึ้นอวยแล้วเราค่อยสิมาวีเนาะ แล้วก็ดังไฟใส่มัน
หลังจากที่เรานึ่งไประยะหนึ่ง เราก็ดังฟืนดังไฟใส่ มันก็ขึ้นอวยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เราก็สิมาทำการวีกันเลยเนาะทุกคน ก็คือน้องก็สิได้ไขฝาแอบข้าวก่อนเนาะทุกคน ไขแล้วแล้วเราก็สิทำการวีข้าวใส่เนาะ ที่ข้าวที่เรานึ่งเมียนั่นเนาะ เราก็สิเอาพานวีข้าวมาเนาะทุกคน พานวีข้าวที่เคยเห็นคุ้นหูคุ้นตากันอยู่นั่นแหละเนาะ ก็คือเป็นพานไม้ คือมาเฮ็ดมาจากกอกุ่มเนาะ บางพื้นที่ก็บ่ฮู้สิเอิ้นคือกัน ก็เฮ็ดมาจากไม้นั่นแหละเนาะ เราก็สิมาทำการวีเนาะทุกคน เอากระด้ามเนาะ เอากระด้ามมาเซาะๆๆหรือว่าเอามีดก็ได้เนาะ มาเซาะๆๆที่ข้าวที่มันกระแด้งติดนั่นออกเนาะทุกคน ก็เคาะๆออกแล้วเราก็เซาะๆๆออกให้มันเบิดให้มันเกลี้ยงหั้นนะ ถ้าว่ามันบ่เกลี้ยงก็อย่ามันปะมันเมียนหั้นเนาะ แล้วก็เอามาเซาะกระด้ามนี่เนาะ เอามีดหั้นเซาะๆออกเนาะทุกคน เซาะออกแล้วหลังจากนั้นน้องก็สิไปตักน้ำมาใส่พานวีข้าวเพื่อบ่ให้มันติดเนาะทุกคน บ่ให้มันติดพานวีข้าว บ่ให้มันติดกระด้ามเราเนาะทุกคน เพื่อให้มันง่ายต่อการวี มันสะดวกสบายต่อการวีข้าวเราในมื้อนี้นั่นเองเนาะทุกคน หลังจากนั้นเราก็สิไปเอาอันข้าวที่เรานึ่งเมียนก็งัดงัดงัดเปาะออกมาเนาะ เฮ้ยๆบ่แม่นแหละ งัดเปาะออกมาแล้วเราก็สิมางวมปึ๊บลงเว้ย ความจวกเลยแหละ แล้วเราก็สิดึงเอาอยู่ก้นมันหั้นออกเนาะ เอิ้นว่าหุ่มไหเนาะทุกคน เอิ้นว่าหุ่มไหนั่นเอง ก็ทำการยัดๆๆเข้าไปในหั้นคืน แล้วเราก็ช่วยเอาข้าวเย็นออก แล้วก็ช่วยเอาข้าวอ่า มาที่เฮามาเมียนหั้นทุกคน ออกจากกันเนาะทุกคน แยกๆๆออกจากกันเนาะ คันว่าสิช่วยใส่กันเลยมันก็สิแบบมันข้าวเหนียวแล้วมันก็สิเหนียวเกินหั้นนะทุกคน มันสิเหนียวเกินเพราะว่ามันข้าวเย็นแล้วมันก็สิแบบเหนียวๆแน่ทุกคน มันก็สิเป็นกินบ่แซ่บนะทุกคน ถ้าว่าข้าวนึ่งใหม่หรือว่าเอามาอุ่นคืนเทื่อหนึ่งก็กินแซ่บอยู่ ยังกินแซ่บอยู่ อันนี้ก็เป็นข้าวมาใหม่เนาะ ช่วยข้าวมาใหม่ก่อนเนาะทุกคน ช่วยๆจนกว่ามันสิเย็นพู้นละเนาะ ถ้ามันเย็นแล้วเราก็สิทำการเมียนมัดอัดหมี่เอาเข้าอ่ากระติบข้าวเหนียวเมียน แล้วก็ไปส่วนอ่าตัวข้าวเย็นหั้นแน่เนาะทุกคน เพราะว่ามันอยู่ปากไหเด้อทุกคนเด้อ ก็ส่วนๆๆไปเพื่อให้มันเย็นเนาะทุกคน นี่ก็คือถ้าไผบ่เคยเฮ็ดอย่าสู่มาหาเฮ็ดนำเด้อทุกคน มันสิลวกมือเนาะทุกคน แต่อันนี้มือมันด้านแล้วก็เลยว่าเฮ็ดได้เนาะทุกคน กิ้งๆๆไปแล้วเราก็โยนปึ๊บเข้าแอบเข้า แล้วก็เอานี้มาโปกใส่โปกใส่แล้วเราก็ทำการเอาอันผ้าอยู่ทางในแอบเข้าหั้นปกเมียน แล้วก็เก็บเก็บเครื่องเมียนเนาะทุกคน แล้วก็สิไปเฮ็ดกิน ท่าเบิ่งท่ารอลุ้นเบิ่งนำกันว่าเมนูอาหารแลงของเราสิเป็นเมนูหยังเนาะทุกคนเนาะ มาเบิ่งนำกันเลยทุกคน
หลังจากที่ให้ข้าวเราสุกเราก็สิมาเฮ็ดอันกินเนาะ ก็คือมื้อนี้ก็เดี๋ยวหาเบิ่งผักล้างตู้เย็นเนาะทุกคน ได้คะน้ามาคะน้าก็ต้นบักงามๆทุกคนปลูกไว้อยู่สวนเนาะ นี่คือผักคะน้าของเราเนาะก็งามก็บ่งามปานใดเดี๋ยวเราสิมาเฮ็ดคั่วผักคะน้าใส่ซี้นหมูเนาะ เดี๋ยวเราสิมาซอยผักคะน้าก่อน เมนูกินแลงมื้อนี้เราก็คือคั่วผักคะน้าใส่หมูนั่นเองเนาะทุกคน มาเบิ่งนำกันว่าไพลินสิเฮ็ดหน้าตาออกมาเป็นจั่งใดเป็นจั่งใดแหน่ มันสิเป็นแบบใดเนาะ มันสิแตกต่างกับฝั่งนั้นจั่งใดล่ะ อันนี้เพราะว่าของกินมันเฮ็ดแบบใดก็บ่มีผิดบ่มีถูก ของกินขึ้นกับผู้มักเฮ็ดแบบใดก็ได้เบิดเนาะ คนฮักขึ้นกับผู้ชอบเนาะทุกคน เดี๋ยวมาเบิ่งการเฮ็ดอ่าคั่วผักคะน้าของไพลินนำกันทุกคน เราก็สิมาซอยผักคะน้าซอยจั่งใดก็ได้เนาะ ซอยเอาตามใจมักเลย แต่บ้านอ่าทุกคนสิเฮ็ดจั่งใดไพลินก็บ่รู้เนาะ น้องเองก็บ่รู้ แต่บ้านไพลินสิเฮ็ดจั่งซี้ สิคั่วใส่กับซี้นหมูเฮ็ดกินแลงท่าอีพ่ออีแม่มาแต่นาแต่สวนเนาะ ท่าท่าพ่อทูนหัวแม่ทูนหัวเรามาเนาะทุกคน ก็ประมาณนี้แหละหลังจากเลิกเรียนมานึ่งข้าวนึ่งน้ำสุกก็มาแต่งอยู่ครัวกิน บางมื้อก็ออกไปสวนเนาะทุกคน เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวน้องสิพาทุกคนไปเบิ่งสวนของน้องว่าปลูกหยังแหน่อยู่ในสวนเนาะ อันนี้ก็เป็นคะน้าที่ปลูกเองเด้ทุกคนปลอดสารพิษนำเด้นี่ ปลูกเองกินเอง แต่ก็หาก็เอามาเฮ็ดกินเทื่อแรกแล้วก็ปลูกหน่อยหนึ่งเนาะ เพราะว่าบ่เคยปลูกจักเทื่อ มันเป็นการทดลองหั้นนะ <laughs> ผักปลอดสารพิษ แล้วก็มีหลายๆอย่างเนาะ ถ้าไผอยากให้เฮ็ดเมนูหยังให้เบิ่งก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ เดี๋ยวน้องสิเฮ็ดให้เบิ่งเนาะทุกคน น้องก็คิดชื่อเมนูบ่ออกก็เป็นมื้ออาหารแลงของเราก็มีตามนี้ เอาตามมีตามเกิดกินแบบสบายสบายเนาะ อยู่ง่ายๆอยู่สบายสบายตามวิถีชีวิตของบ้านเราเนาะ ถ้าว่าไปอยู่ในเมืองก็ โอ้ย บ่รู้จักสิกินหยังเนาะทุกคน อันนี้ก็เอาตามเรามีเนาะ เพราะว่าเศรษฐกิจช่วงนี้ก็บ่ได้ดีปานใด บ่ค่อนข้าง บ่ค่อนข้างว่าซั้น <laughs> บ่ดีเลยแหละเนาะ ค่อนข้างบ่ดีเลยแหละ เบอร์มัน ใบมันหั้นแหละทุกคน ไผมักอ่าหยังในต้นคะน้าแหน่ คอมเมนต์มาเว้านำไพลินได้เด้อ คอมเมนต์มาหยอกมาเว้า ไผอยากเฮ็ดเมนู อยากให้เฮ็ดเมนูใดก็คอมเมนต์มาได้เด้อทุกคน เดี๋ยวน้องเองก็สิขอตัวซอยคะน้าก่อนเนาะทุกคน แล้วก็สิไปซอยหั่นหมูเนาะ หมูไพลินสิซอยตามหลังเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวเอาไว้ไปเจอกันตอนที่หั่นแล้วเลย
หลังจากที่เราซอยผักคะน้าแล้วแล้วเนาะทุกคน กะไพลินสิเอาเป็นหมูเนาะทุกคน เป็นหมูติดมันเนาะ ก็คือเป็นพื้นท้องหรือว่านมหมูนั่นเองเนาะ มาซอยเป็นตอนเป็นตอนเป็นชิ้นเป็นชิ้นเนาะ ตอนน้อยตอนใหญ่ก็ขึ้นกับผู้มักเลย อยากใส่ส่ำใดเราก็ใส่เนาะ เพราะว่าเราอันเอาตามเรามักเลยเนาะ เพราะว่าไพลินก็บ่เคยเฮ็ดอ่าผัดคะน้าจักเทื่อ แล้วก็เลยบ่รู้ว่าเพิ่นเอาส่วนใดของหมูมาเฮ็ดเนาะ แต่ไพลินมีอยู่ในตู้เย็นก็คือเป็นหมูติดนมหมูนั่นเองเนาะ ก็เอามาซอยๆๆเป็นตอนเนาะทุกคน เอามาซอยหั่นเป็นตอนเอาตามใจมักเลยว่าเรามักแบบใดเราก็เฮ็ดแบบนั้น เราก็ซอยแบบนั้นเนาะทุกคนเนาะ เอาตามความถนัดของแต่ละคนเลยเนาะ เราก็สิซอยๆไปซอยๆเป็นตอนจนกว่ามันสิเบิดพู้นแหละเนาะทุกคน จนกว่ามันสิเบิดไปเอง แล้วเราก็สิอันเอาลงไปคั่วไปผัดนั่นเองเนาะทุกคน เอาไปผัดใส่กับน้ำมันเนาะทุกคน เราใส่ก็ได้บ่ใส่ก็ได้เนาะทุกคน หลังจากที่เราซอยหมูแล้วเราก็สิมาล้างผักย่างตั้งหญ้าของเรานั่นเองเนาะ คือผักคะน้าของเรานั่นเอง เพื่อเราสิเอาไปคั่วนั่นเองเนาะทุกคน ล้างก็ซาวๆไปเอาน้ำหนึ่งแล้วก็แล้วเนาะทุกคน ล้างซาวหยอมๆๆๆไปให้ขี้ดินมันออกพู้นแหล้วเนาะทุกคน เป็นคนขี้คร้านมักง่ายคือเราก็เอ้ยสิให้ว่าว่าทุกคน ซาวๆยองๆๆๆๆแล้วก็แล้วเลยเนาะทุกคน เตรียมเอาลงหม้อเลยบัดนั้น
ซอยผักคะน้าซอยหมูแล้วเราก็สิมาเริ่มเฮ็ดอ่าเครื่องปรุงเนาะทุกคน ก็คือว่าตำนั่นเองเนาะทุกคน ตำเครื่องใส่นั่นเอง หรือว่าตำเครื่องคั่ว สิเอิ้นจั่งใดก็ได้เนาะ ไพลินก็บ่รู้สิอธิบายคือกัน เราก็เฮ็ดไปตามความเข้าใจของเราเลยเนาะทุกคน ไพลินสิเฮ็ดอ่าแบบว่าหวานนำ แล้วก็เค็มๆหน่อยหนึ่งเนาะทุกคน จะใส่น้ำตาลลงไปหน่อยหนึ่งทุกคน แล้วก็ใส่ผงชูรสหรือว่าผงเทวดาของไพลินนั่นเองเนาะทุกคน ใส่ลงไปก็ประมาณนี้เนาะทุกคน หลายเติบอยู่ ใส่ลงไปหลายเติบอยู่ แล้วก็สิใส่เป็นเกลือเนาะทุกคน ใส่เกลือเนาะ ใส่เกลือลงไป เกลือสิใส่ประมาณนี้เลยเนาะ พอเราค่อยจืมเอาเนาะ ตำเลย พริกสดไพลินบ่มีเด้อทุกคน น้องบ่มีพริกสด มีแต่พริกแห้งก็สิใส่เป็นพริกแห้งแทนเนาะทุกคน มีแบบใดเราก็ใส่ไปตามนั้นเนาะทุกคน เฮ็ดไปตามสไตล์ของเราเนาะ เฮ็ดกินบ่มีผิดบ่มีถูก แบบใดก็ถูกเบิดเนาะทุกคน เอาแต่คนมักคนชอบ มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเลยเนาะทุกคน ตำไพลินก็สิบ่ตำแหลกปานใดเนาะ ตำแบบกระโชกกระชาก แล้วเราก็สิไปลงผัดเนาะทุกคน ประมาณนี้ เดี๋ยวเราสิไปคั่วนำกันเลยทุกคน เอาได้ประมาณนี้แล้วเนาะ เดี๋ยวเราก็สิเอาไปลงหม้อคั่วเลยเนาะ มาทุกคน หลังจากที่เราตำเครื่องตำหยังแล้ว เราก็สิมาเริ่มลงมือเฮ็ดเนาะ อันนี้ก็แม่นกระทะผีสิงเนาะทุกคน กระทะผีสิงของเราก็สิใส่น้ำมันลงไปเนาะทุกคน ใส่น้ำมันลงไปหน่อยนึง เราสิคั่วหมูก่อนเนาะทุกคน คั่วหมูก่อนให้มันสุกเนาะทุกคน คั่วหมูให้มันสุกแล้วเราก็สิอันนั้นต่อเนาะ ถ้าหม้อร้อนก่อน ถ้าหม้อร้อนแป๊บนึงเนาะทุกคน แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเด้อ อันนี้ก็ตามแต่ทุกคนเลย เอาหมูไปคั่วเพื่อเจียวเอาน้ำมันน้ำนมหมูออกเนาะทุกคน นี่ เราก็สิคั่วไปประมาณนี้เลยเนาะ คั่วเพื่อให้หมูสุกแล้วค่อยสิเอาเครื่องใส่ตามหลังเนาะทุกคน เพราะว่ามันมีน้ำมัน เราสิเจียวให้มันอ่าแห้งแหน่หน่อยนึงเนาะ ให้น้ำมันมันออก เจียวจนกว่าน้ำมันมันสิออกแล้วเราค่อยสิเอาอันนั้นมาใส่เนาะ เครื่องมาใส่แล้วเราก็สิเจียวผัดเลยทุกคน อืมทุกคนมันก็สิติดประมาณนี้นะ เพราะว่าน้ำมันมันหลายเกิน เฮ็ดตามความมักความชอบเลยเด้อทุกคนเด้อ มักแบบใดก็เฮ็ดแบบนั้นเนาะ อันนี้ก็เป็นกระทะเทวดาของเรา แล้วไพลินก็สิคั่วได้ประมาณนึง แล้วไพลินก็สิเอานี่เนาะ เอาเครื่องที่ไพลินตำเนี่ยเนาะ เครื่องนั้นเนาะ มาคั่วใส่นำกัน ถ้ารอเบิ่งนำกันว่ามันสิเป็นจั่งใด เป็นตากินอยู่บ่เนาะทุกคน เดี๋ยวเราก็สิขอคั่วไปก่อน คั่วเครื่องจนให้มันหอมเนาะทุกคนเนาะ คั่วไปกว่ามันสิหอม แล้วเราก็สิมาเฮ็ดกินเนาะ เอาคะน้าลงมาผัดเนาะทุกคน เดี๋ยวคั่วให้หมูสุกเครื่องเข้ากันเนาะ แต่สูตรบ้านของทุกคนสิเฮ็ดแบบใดนะ น้องก็บ่รู้คือกันเนาะ แต่น้องสิเฮ็ดแบบนี้ แล้วน้องก็สิเอาเครื่องมาลงตามหลังเนาะ บางคนเพิ่นก็สิคั่วเครื่องก่อน แต่ก่อนน้องก็เคยคั่วเครื่องก่อน แต่อันนี้มันมีน้ำมันหมูน้องก็เลยบ่คั่วเนาะ แล้วน้องก็สิเอาแม็กกี้ใส่ แม็กกี้ก็สู้ชีวิตขนาดเบิดแล้ว เบิดแล้วเนาะ แม็กกี้ก็สู้ชีวิตขนาด หรือว่าซีอิ๊วดำบ้านของอ่าพี่น้องนั่นเองเนาะทุกคน ก็ใส่ไปตามนั้น แล้วก็สิใส่อ่าเป็นผงปรุงรสก็คือรสดีเนาะ น้องก็สิใส่ลงไปประมาณนึงเนาะ เพราะว่าให้มันมีรสชาติที่เข้มข้นขึ้นกว่าเก่า แล้วเราก็สิคั่วปรุงไปตามนี้ บางคนเพิ่นก็สิบ่ทันปรุง แต่น้องสิปรุงก่อน แล้วน้องก็สิคั่วไปเนาะ คั่วไปแล้วเราก็สิเอาคะน้ามาลงหรือเอาผักเรามาลงเนาะ คั่วไปให้กะว่าซี้นเราสุกพู้นแหละ ค่อยสิเอาผักคะน้ามาลงคั่วเนาะ เดี๋ยวตัดไปตอนที่อ่าหมูเราสุกเลยทุกคน กะว่าหมูเราสุกประมาณนึงแล้วน้องก็สิเอาผักคะน้าลงเนาะทุกคน เราก็ทำความสะอาดมันแล้วแล้วเนาะ เราก็สิเอาคะน้าที่เราอันนั้นล้างเมี้ยนหรือว่าซองหั่นซองเมี้ยนหั้นมาลงหม้อเลยเนาะทุกคน ก็เต็มหม้อแบบนี้เลย ก็เต็มตึ้มแบบนี้เลยเนาะ ก็สิคั่วคั่วไปจนกว่ามันสิยอบเนาะ ที่ขาดบ่ได้ก็คือ the best เลยก็คือนี่ทุกคน โอ้ my god นี่เนาะทุกคนที่ขาดบ่ได้ the best เลยก็คือน้ำล้างครกของเรานั่นเองเนาะ ใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเนาะ แล้วก็สิคั่วปะเมี้ยนให้มันยุบเนาะทุกคน ถ้าผักยุบแล้วเราก็สิเอาออกเนาะ เราสิบ่คั่วโดนเนาะ มันสิขม ไพลินรู้สึกว่าคันคั่วโดนแล้วมันสิรู้สึกแบบออกขมๆหั้นนะทุกคน น้องก็เลยคั่วอันซี้นหมูก่อน เราก็เลยคั่วซี้นหมูก่อนเนาะ แต่หน้าตาก็สิบ่อ่าปานใดเนาะทุกคน แต่รสชาตินี่มาชิมเบิ่งเด้อทุกคน มาเด้อกินคั่วผักคะน้านำกันตอนแลงเด้อทุกคน นี่ทุกคน เดี๋ยวเราก็สิปะเมี้ยนให้มันยุบก่อนเนาะ นี่น้ำก็อยากหลายๆแหน่หน่อยหนึ่ง เดี๋ยวเราสิคั่วปะเมี้ยน เดี๋ยวมาเบิ่งนำกันว่าเป็นจั่งใดตอนสุกมา แล้วก็มาชิมนำกันว่าสิเป็นจั่งใดเนาะ ตอนนี้คั่วผักคะน้าเรากำลังใกล้สิสุกแล้ว เดี๋ยวไพลินก็สิปรุงเนาะ ก็หน้าตาก็ได้มาประมาณนี้ เป็นจั่งใด เป็นตาแซ่บอยู่บ่ทุกคน แต่รสชาตินี่ก็โอเคอยู่เด้อทุกคน มาชิมเบิ่งนำกันเด้อทุกคน มากินข้าวแลงนำกัน คั่วผักคะน้าใส่หมูเนาะทุกคน สิประมาณนี้เนาะ หน้าตาก็บ่ได้อันนั้นปานใดเนาะ หน้าตาบ่ได้มีอิหยังปานนั้นเนาะทุกคน ก็ประมาณนี้เนาะ น้องก็สิได้ปรุงเนาะทุกคน เพราะว่าคั่วไปโดนน้องรู้สึกว่ามันขมเนาะ เดี๋ยวเราสิปรุงหม้อเลย น้องก็สิได้ทำการปรุงเนาะ รู้สึกว่าคั่วโดนไปแล้วมันสิขมเนาะทุกคน ได้มาหน้าตาก็สิอ่านั้นอยู่เนาะทุกคน ก็เป็นตาแซ่บอยู่ นี่ หน้าตาก็โอเคอยู่เนาะ เดี๋ยวชิมเบิ่งก่อนว่าบ่พอหยังแล้วเราค่อยเติมใส่ เพราะว่าเราปรุงตั้งแต่ตอนใส่ซี้นหมูแล้วเนาะ ລົດຊາດກະโอเคอยู่เนาะ น้องว่าก้านมันนี่ คันคั่วโดนไปมันสิมีอ่าขมเนาะทุกคนเนาะ สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้น้องก็สิได้ปิดคลิปไว้เพียงส่ำนี้หรือว่าจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อี พี หน้าเนาะทุกคน ถ้าไผอยากให้น้องเฮ็ดเมนูใดก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาเดี๋ยวน้องสิเฮ็ดให้เบิ่งถ้าว่ามีวัตถุดิบ แต่ถ้าว่าบ่มีน้องก็ต้องกราบขอโทษโปรดอภัยถ้าน้องเว้าผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษโปรดอภัยอีกเทื่อหนึ่งเด้อสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอเอ่ยคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะ.